สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Medieval Dynasty Co-op ค่ะ
อยู่ๆมาทำ quest ในหมู่บ้านหลังนี้ แล้วอยู่ก็มาเจอห้องลับอะเหมือนเป็นซ่องโจรอะ เออ อันนี้เรื่องจริง เนี่ย เข้ามา แล้วของเต็มเลย แต่ขโมยไม่ได้เพราะมันยืนกันอยู่เต็มเลย ประเด็น พี่จะเอาของอะเดต้องไปใส่ไว้ที่รังมันหรือเปล่า หมายถึงอะไร มันมีกองกำลังซ่อนอยู่เนี่ยเนี่ย เออ เดี๋ยวทำ quest ก่อน มันอยู่ไหน วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี่ยแหละกูนะ คนขายมาไปไหนละ
Hail! Only the best products here.
โอเคเราจะขายเนื้อให้เขา
See you around. Oh, best goods in the realm. See you soon.
How can my wares never disappoint?
Fish โอเค วิ่งเงินตาคนนี้เยอะว่ะ
Have a good day.
To show off?
Hit a hatch if you keep carrying that many things.
มันยังเช้าอยู่ป่ะ มันยังไม่ work ป่ะ เกี่ยวไหม พอพี่มาหมู่บ้านนี้นะ เพิ่งจะตื่นกัน เดิน quest แปลกๆอะไร มันต้องไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวไปดูให้ คือตอนเนี้ย การหาอาหารสัตว์กับไอ้นี่หายากมากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพยายามหาให้ มันควรมีหลายหมู่บ้านนะ หมู่บ้านน้อยไป หรือไม่เราต้องรีบผลิตอาหารให้ไวที่สุดไม่งั้นสัตว์เราตายแน่ไอ้ไหม มีโอ๊ตมีอะไรสักอย่างหญ้าเฮอะที่เห็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยว quest กูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อกลับมาบ้าน บินอีกอ่ะ เอาคนเพิ่มปะ คนนั่งอยู่นี่เป็นเบื่อเลยอะไอ้ใหม่เอ้ย ซื้อก่อนไหมเอาผู้หญิงได้คนหนึ่งใหม่ผู้หญิงว่างคนหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาไปคนหนึ่ง ฝากใส่ให้มันด้วย อุ้ยคนอยู่ที่ตั้งหกคนน่ะ ผู้หญิง
Does talking to myself make me crazy?
ผู้หญิงคนนี้แล้วกัน
How is life treating you? The king is the king. As long as he doesn't poke his nose into my business.
Ah, you have returned.
ไปเพรสเวีย เมื่อกี้ มี quest ขโมยอาวุธ
Oh, it's you again.
เกือบขโมยไม่ได้ไม่ใช่เรา นั่นไงเอ้ยเขาเลิกงานกันพอดี เออพี่เอาใส่ไปแล้วนะ โอเค ได้ประมาณร้อยยี่สิบ อ๋อ
Hello, price is so low you don't need to haggle.
นี่ได้มาอีกสามสิบอันเจอละ เออมา
Good luck.
เอ ดีอะทำไว้ไอ้ใหม่มันจะได้แบบไอ้นี่ อันนี้ให้ไปทำอะไรอะ Find the pearl pearl คืออะไร เดี๋ยวนะไปดูกัน Food มันคืออะไรอะ มันให้เราหาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะลองไปดูดิ นี่เหรอ อ๋อ นี่เหรอ ใครเป็นคนฆ่า ไม่รู้ฆ่าคนที่ตกอยู่แต่เก็บของก่อนเก็บของก่อน เราค่อยว่ากัน ใครฆ่าคนเนี้ย อุ้ย เจอศพมีคนตายมีคนตายเก็บของเก็บของเก็บของ ยังไงต่อ มีคนตรงนี้เหรอ นั่นแหละพี่ว่าทุกคนแหละ เฮ้ยมีถ้ำใต้น้ำเฮ้ยไม่จอน เฮ็ดแค่นี้ก่อน โจรเยอะมากคนนี้ก่อน ไม่มาไม่มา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  ใช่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  มาสเกลกี้เลย โจรเยอะจัด ใช่ไม่ใช่บ้านเอ่อถ้ำใต้น้ำตกอะมายังรออยู่ เออ โอเค โอเคเดี๋ยวรอก่อน รอทีมก่อน เจอศพไง แล้วมันให้ไปหาใครเป็นคนฆ่า เข้าไปน้ำตกแป๊บเดียวโอ้โห เต็มเลย รอใหม่ก่อน เดินตามตัวพี่มาเลย ใช่ใช่ที่นี่มีเหมืองอันที่พี่ชอบมาขุดอะ มายัง ม้าไม่ใช่เหรอ พอไหมยัง นี่ไงศพอยู่ตรงนี้ไงที่พี่เจอศพ แล้วมันก็ให้เราเดินไปเรื่อยๆ พวกมันอยู่ใต้น้ำตกไอ้ใหม่ เดี๋ยวพี่วิ่งล่อให้นะ ข้างบนมีเหรอ เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนเหรอ โอ้ยยิงได้นัดเดียว ทำไมมันขึ้นไปข้างบนวะ อุ๊ย ตายหนึ่ง วิ่งหนีก่อน ตายปะ เฮ้ยตัวนั้นไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่ไม่โดนวะ ไปไหนละ ตายหนึ่ง ตายอีกตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยคุณโดนฟัน ตายเย่ เก็บศพมันก่อนไหม โหฆ่าตั้งนานให้แอปเปิลกูลูกเดียว สองลูก เออแต่คน moonwalk อ่ะ เดี๋ยวนะ มันเดินจริงๆไม่ใช่มันเห็นมันเดินมันเดินอย่างนั้นจริงๆ ไปทำ quest ต่อไหม แล้วพี่ต้องไปข้างบนหรือข้างล่างวะ เออ ไอ้ใหม่มองไม่เห็นเลยเลยวะ เก็บไป ในกล่องไม่มีอะไรเลย โอชั่น มีอะไรอีก หิน มันมาทำอะไรกันตรงนี้วะ อุ้ย หมดแล้วไม่มีอะไรว่างเปล่า มันเป็นเบียร์เป็นขวดเบียร์หมดเลยเอาไปใช้ได้ เดี๋ยวนะพี่ เอ่อ ไอ้นี่หมด ชาร์จไฟแป๊บ แป๊บหนึ่ง ไอ้ใหม่มารับพี่หน่อยดิที่มองไม่เห็น ไป ไม่พี่คราฟแล้วแต่มันต้องใส่ในสล็อตเหรอแป๊บนึงนะหาก่อน เอฟไม่ขึ้นอ่ะ เออหรือพี่คราฟไม่เสร็จแป๊บนึงนะ อ่ะขึ้นละไป ทำไมเมื่อกี้มันไม่ออกมันต้องใส่ในสล็อตบักงงเดี๋ยวพี่คราฟไปก่อน สักสิบอัน เออ ตอนแรกมันคราฟอะไรไปอะแป๊บนึงนะ หมดยังในเนี้ย เราทำ quest หมดยัง ไม่ อะไรนะ ไม่ ไป มาได้แล้ว <laughs> พูดในเรื่องเกมก่อนอะไรของมึงเนี่ย กลับไปทำ quest ก่อน เก็บศพหมดแล้วใช่ปะ มันเดินไป พี่เอามีดออกมาก่อนไอออนไง กลับไปส่ง quest ก่อนนะ ตรงไหน อ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว พี่ต้องไปส่ง quest ที่หมู่บ้านเรากลับแล้วนะใหม่ เราจะเอาตรงนี้เป็นหมู่บ้านเหรอ พี่ไงก็ได้ไม่รู้ แล้วแต่เราอ่ะ พี่ไม่รู้เลยอ่ะ แล้วแต่เราเลย อ๋อ อ๋อนี่ไงเข้าใจแล้วจานบอกว่าให้ดูขาวๆข้างบนพี่เจอปลาว่ะ แต่จับไม่เป็นอ่ะ อ่ะ ไอ้ใหม่ ต้องเดินลงเข้าไปดู ต้องเดินลงเข้าไปดูที่พระอาจารย์บอกว่าพอเห็นขาวๆแล้วเดินลงไปดูจะเห็น เห็นปะ มึงไป ไปธุระกันเถอะเราเนี่ย มึงจะเดินลงไปดูอีก ช่างมาเถอะ พี่เดินมาแล้วนะ เออ ดูดูดู ไหนวะ โอ้ย ตาย เข้าหัว มีอีกปะ มีอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอะ ให้ใหม่ฆ่าไปเราเก็บของรอ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ Wooden ball เหรอไหนวะ เก็บยังไงอะ เก็บไม่ได้อะ อืม เอา cabbage มีอะไรให้เรามั่งน่ะ หมดแล้วใช่ปะ ไป ใหม่เดินอยู่นำหน้าพี่ไง เมื่อกี้ พี่ก็ไม่เห็นเลยหรอก อุ๊ย น่าจะเป็น quest ตรงนี้ปะ หมู่บ้านร้างเว้ย หรือว่าพอเราทำ quest เสร็จหมู่บ้านมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งวะ ไปลองดูดิ เฮ้ยอะไร ตกกระจายหมดไอ้บ้าใหม่ แล้วไงต่อ เอาทำไง เอ้า แพะ โกด เอ้า อีริก quest พี่ ตัวอะไรอ่ะ มีคนแบบว่า เราต้องฆ่าตัววินเซนใหม่ นี่มันทิ้งขวดไว้เต็มเลยอ่ะ เอาให้เราไปฆ่าตัว วินเซนอ่ะ ใหม่ พี่เก็บยา เห็นตัวพี่ปะ วิพี่เก็บขวดไวน์เต็มไปหมดเลยอะแต่ไม่มีไวน์นะ เอากลับบ้าน มียาพิษเยอะมาก ไอ้ใหม่อยู่ไหน ใช่ มีเจอตัววินเซนบ้างปะ ใช่ มีแพะอยู่ จริงเหรอ ทำไงวะ ไม่ตอนนี้เราไปฆ่าวินเซนก่อนไป มีคนอยู่ มันให้พี่ไปทำ quest ล่าวินเซน แล้ววินเซนอยู่ไหนอะ แถวนี้เหรอ แถวนี้วินเซนอยู่ไหนวะ อ๋อ วินเซนอยู่เกาะใบไม้ ใบไม้ที่ไหนพี่ ใบไม้หนึ่ง ใบไม้สอง ไอหมาไปใบไม้ ใบไม้อยู่ตรงโน้น ไม่ไปเราต้องไปล่าด้วยกัน เพราะพี่ล่าคนเดียวไม่ได้แน่นอน เหมือนในเนี่ยเหมือนเดียโบ ใช่ป่ะใช่ตัวนั้นป่ะ อันนั้นมันคือมูสไม่ใช่หรอไม่ใช่วินเซนต์นะ มาวินเซนต์มันอยู่ไหนวะ ตอนไหนก่อนพี่ฆ่าไม่ไหวคนเดียว มันให้เราเอาไข่มันเนาะ วินเซนต์ไอตัวใหญ่ๆอะขนเยอะๆดกๆอะ มีปะ ใช่ ใช่ เจอปะ อุ๊ย ไอ้ไหนได้เก็บไปละ อุ๊ยมีศพที่ใหม่เจอเหรอ แล้วเขาตายได้ไงอะ เหรอ เออพี่เก็บของไปขาย แล้วเจอบินเซนยังเนี่ย ไอ้ใหม่อยู่ไหน <laughs> ไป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  เอาไปไปไป ตามตามตาม แล้วมันให้เราไปล่าที่ไหนมันก็ไม่บอกให้เราหาเอง มีปะ ตามอยู่ มีไหม โหเอาไงเนี่ยยิงยังไง ไม่ใช่หมีเหรออ๋อเนี่ยเจอละ วัวกระทิง วิ่งว่ะ ทีเพื่อความชัวร์ อย่าเพิ่งเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ โอ้ยมันขุดพี่ ไหนละ อีกนัดนึง เรียบร้อย เดี๋ยวกูเก็บอ่ะ อืม ว้าย กระเด็นกระเด็นกระเด็นกันอยู่ไหนวะ วิ่งชนพี่โคตรไหว อีกนัดนึง ตาย โอ้ยสี่ตัว มันเล็งช้าเออ เรียบร้อย มันได้ของเยอะจังวะตัวหนึ่งอะ ไปให้ใหม่ไปไหนแล้วนะ ครบแล้วเราต้องกลับไปหาไอ้คนนั้น ไปส่ง quest โหมียาบ้าบออะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย พี่ไปส่ง quest ใหม่ไปแล้วใช่ปะ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ พี่ใช้ longbow เนี่ยอันละร้อยห้าสิบบาท พี่กลับไปที่บ้านล้างก่อนนะ ใช่ อ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา เออ ก็ยังว่ามันคงไปไม่ให้ไปเราไปหาไกลๆหรอกมั้ง ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าไอ้นั่น มันอยู่ในบ้านหลังไหนเนี่ยอุ้ยโทษ เราต้องกลับไปที่กลับไปที่หมู่บ้านหน่อย แล้วจะเอาปะแกะ มันก็ไปเหอะเสียดายว่ะเดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ <laughs> จริงเหรอ วิรถเข็นอันนี้อ่ะเราเอาไปได้ปะ เออ ใช่ แต่ด้วยความที่เราใช้น้ำหนัก infinity อ่ะไม่ต้องใช้ ถึงแล้ว Waiting for future event อะไรวะ
One of the troubles
พี่เอาน้ำผึ้งไว้ที่บ้านมันหายไปไหนไว้มา
Those cattle are so uncomfortable to
เออ Talk to ใครเนี่ย